สึก ตื่นเต้นเนี่ยครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่ใส่ชุดนักไม่ใช่ชุดนักศึกษาชุดรับปริญญาเลยครับเพราะว่าตอนป.ตรีไม่ได้รับครับตอนนั้นติดงานแล้วก็ไม่ได้ว่างมารับก็พอป.โทว่างพอดีจริงๆจริงๆอ่ะเกือบแล้วจะไม่ได้มารับเพราะว่าจริงๆมีคอนเสิร์ตของ Gemini Fourth ก็ดีใจครับที่ได้ใส่ชุดบัณฑิตสักทีครับผม
แฟนๆก็มารอให้กำลังใจเยอะแยะเลย
ใช่แฟนๆเยอะมากไม่คิดว่าจะมีคนมาเพราะว่าผมไม่ได้บอกใครเลยแทบไม่ได้แจ้งกับใครเลยเพราะว่าถ้าคอนเสิร์ตไม่มีทุกคนก็จะไม่รู้ว่าผมรับปริญญา
เออ
น้องๆอะไรเพื่อนๆที่โทรมาก็บอกว่าจะมาบอกว่าไม่ต้องมันไกล เกรงใจที่มาเพราะว่านี่มันไกลมากสายสี่ไกลมาก แล้วเดี๋ยวถ้าพวกเขามาไกลขนาดนี้เนี่ยแล้วถ้าพวกเขาจบบ้างผมต้องไปผมไม่ไหว
อ๋อนี่คือเราคิด
สองอย่างคือหนึ่งเกรงใจสองเดี๋ยวติดหนี้บุญคุณคน เดี๋ยวผมต้องไปมันหลายที่แล้วก็จบมกรุงเทพคนธรรมศาสตร์คนมสวยังพอโอเคนะใกล้ตึกแต่ถ้ามกรุงเทพธรรมศาสตร์เนี่ยผมไม่สู้แล้วคนเยอะไกลด้วย
เอ้าโหเขาน้อยใจนะถ้างั้นอ่ะ
ไม่ก็เขาไม่ต้องมาของผมก่อนไงผมจะได้ไม่ต้องไปของเขาถือว่าเราแฟร์กัน
อ๋อเจ้าเจ้ากันไปเนาะ
ใช่ครับผม
เออไหนๆแฟนคลับเข้ามาแล้วแบบว่าขอบคุณแฟนคลับผ่านกล้องหน่อยแบบ
ครับผมก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะครับที่มาที่นี่นะครับรวมถึงคนที่ไม่ได้มาด้วยนะครับแล้วก็ ขอบคุณที่มาไกลขนาดนี้แล้วก็ถ้าพวกคุณจบไม่ต้องส่งมาหาผมนะว่าจบกันที่ไหนนะครับผมอาจจะไม่ได้ไปนะ ก็ขอบคุณมากที่ยอมเหนื่อยเพราะมันร้อนมากๆอากาศร้อนมากแล้วคนเยอะมากหาที่จอดรถยากมากขอบคุณที่มากันเยอะๆนะครับ
ใช่มีแผนจะเรียนปอเอกต่อ
ไม่มีเลยครับ อันนี้คำถามนี้ เป็นคำตอบที่ตอบได้ง่ายที่สุดเลยพอแล้วครับปโทคิดว่าพอแล้วจริงๆจริงๆจะ เอาแค่ตอนปตรีด้วยแต่ว่าพ่ออยากให้เรียนป้าอยากให้เรียนต่อก็เลยแบบโอเคลองดู
เออแล้วพอเราจบปอโทแล้วแบบทางครอบครัวเราเป็นไงบ้างภูมิใจขนาดไหน
ครับ ภูมิใจมากบอกเลยว่าการรับปริญญาครั้งนี้หมายถึงว่าการที่มาเนี่ยวันนี้เพื่อป๊ากับแม่โดยเฉพาะเลยเขาอยากถ่ายรูปคู่กับชุดครุยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบโดยป๊าแม่โดยเฉพาะเลยถ้าเป็นเราเดี่ยวๆเนี่ย อาจจะยาก
เออ พูดถึงความทุ่มเทของเราหน่อยกับการแบบการเรียนปอโทมันหนักหน่วงยังไงบ้าง
ก็หนักครับแต่ว่า ทางมหาลัยกับอาจารย์ก็รู้ว่าเราทำงานในวงการด้วยแล้วก็หนักด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีช่วยเราด้วยเยอะเลยครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์กับทางมหาลัยด้วยครับ
ใช่เพราะงานเราก็เยอะนะก็ต้องแบ่งเวลานะ
ใช่ต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็เหนื่อยครับแต่ว่า สู้ครับ
เออ
แต่ว่าพูดถึง คุณจบรัฐศาสตร์เนี้ย
ครับ
มันสวนทางกับอาชีพการงานของคุณเลย
ไม่ส่วนนะครับผมรัฐศาสตร์เอกการแสดงครับ ผมเรียนต่อใช่ไม่มี
เพราะทาง
ก็เป็นสายเป็นคณะเดียวกับตอนที่เราเรียนป.ตรีอะไรเงี้ยเราก็อยากศึกษาต่อทางนี้ด้วยอะไรเงี้ยเผื่อว่าได้ใช้แต่พอเรียนไปเรียนมา แล้วงานที่เราทำไปด้วยคิดว่าเฮ้ยไม่น่าได้ใช้แล้วแหละแต่ว่ามันก็คงอยู่ในตัวเราไปเป็นวิชาชีพของเราไปในอนาคตเผื่อว่าวันหนึ่งวงการบันเทิงเตะเราออกไป เราก็จะได้มีอะไรทำครับผม
ทุกคนวางแผน
แล้วเรามีเป้าหมายอะไรต่อ ว่าจะทำอะไรจะยังไงต่อ
ถ้าตอนนี้ก็ยังโฟกัสงานในวงการบันเทิงมากกว่า แล้วก็การแสดงเป็นหลัก ยังอยากได้บท ดีๆ บทที่พิสูจน์เราต่างๆ อีกเยอะครับ ก็ยังโฟกัสในวงการบันเทิงอยู่ ส่วนในที่เรียนจบไปก็คิดว่า ถ้าในอนาคตมีโอกาสได้ใช้ก็อยากครับ
พูดถึงเอกการแสดงหน่อยเนาะคุณก็ค่อนข้างที่จะมี เขาเรียกอะไรนะ มีเขาเรียกว่าเป็นโซเชียลมีเดียที่แบบว่าโด่งดังตอนที่คุณไป outing มา
อ๋อล่าสุดเลย
ใช่ใช่เป็นไวรัล
เป็นไวรัลเลยนะครับ เป็นหนุ่มนักเพาะกายที่คนคิดว่าเป็น พี่โต Silly Fools ก็ดีครับ ไม่คิดว่าคนจะชอบเยอะขนาดนี้ ตอนแต่งก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาได้ น่ารักขนาดนี้นะมันจริงมันน่ารักนะ ถ้าเห็นใกล้ๆในกล้องอาจจะดูน่ากลัวแต่ถ้าเจอตัวจริงน่ารักมากนะ ทุกคนผมยังไม่เห็นใครเจอผมแล้วร้องไห้เลยในชุดนั้น ทุกคนมีแต่รอยยิ้มและหัวเราะแสดงว่ามันต้องน่ารัก
เอออะไร
แรงบันดาลใจเอาจริงๆผมมาจากไอดอลผมคนเดียวอยู่แล้วก็คือพี่แจ๊ด ถ้าเป็นคนเห็นได้เห็นพี่แจ๊ดเคยแต่งอะไรแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็จริงๆอ่ะชุดหลายๆชุดนะ ก็คือมาจากพี่แจ๊ดโดยเฉพาะเลย ใช่ก็ รู้สึกว่า แต่งแล้วถ้าเราเห็นพี่แจ๊ดเรายังขำได้ ถ้าคนเห็นเราแต่งก็คงจะขำไปด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่อาจจะมี ไม่ได้เหมือน100%อาจจะเติมเองบ้างแต่งหน้าเพิ่มเองบ้างอะไรอย่างงี้ปะปลายไปครับ
เรากดดันไหมอะเพราะว่าครั้งก่อนเราก็ทำไว้เต็มที่มากรอบนี้เราก็
ไม่กดดันนะไม่ได้ผมไม่ได้ทำเพื่อที่จะ เป็นไวรัลหรือสร้างตำนานหรืออะไรที่คนบอกว่า แต่เราทำเพราะชอบ เราทำเพราะเราสนุก เราคิดว่า เฮ้ยแต่งคือถ้าคนเห็นรูปผมตอนเด็กนะ ผมแต่งตัวเป็นทุกวันนี้อยู่แล้วจะแต่งกับแม่ แม่จะเอาชุดผู้หญิงมาให้ใส่ชุดบัลเล่ต์มาให้ใส่บ้างเราจะแต่งกับแม่เอาชุดนอนแม่มาใส่บ้าง คือเราจะแต่งเพื่อสร้างเสียงหัวเราะให้กับที่บ้านอยู่แล้วฉะนั้นมันไม่ได้จะแต่งเพื่อเอาอะไร มันแต่งเพื่อว่าเอ้ยเราสนุกแล้วเราแต่งเฉยๆแค่นั้นเลย
โดนแย่ง
เอาจริงปีนี้มัน up level ปะผมรู้สึกว่า ถ้านับเลเวลจริงๆอ่ะ
story มัน up
story มัน up อ๋อเหรอ แต่ถ้านับแบบ เอาขึ้นหิ้งเลยนะ ผมยังให้พี่ถาโถมที่สุดที่ผมมานั่งดูตัวเองอ่ะ
ก็จริง
ผมรู้สึกว่า ไม่ยังไม่มีอะไรมันลบได้ถ้าผมต้องการลบผมคงเครียดตายแล้ว อันนั้นมันยากเกิน ผมไม่รู้จะแต่งเป็นอะไรแล้วอ่ะ
ได้ข่าวว่าโดนแย่งซีนด้วยค่ะ
ไอเซเลอร์มูนใช่ไหม
เขาแย่งตำแหน่งไปด้วยนะ
อ๋อแม่งแย่งนุ่นแล้วก็แย่งตำแหน่งไปด้วย เออ แต่ไม่เป็นไรค่าชุดเขาแพงจะให้เขาที่สองก็ได้เขาเช่ามาหลายหลายตังค์อยู่แต่ผมเอาเน้นทางกายภาพ ไม่เน้นทางคุณภาพเท่าไหร่ใช่
เราเช็คเป็นรวมกี่บาทคะ
เบ็ดเสร็จรวมผมว่าน่าจะ แพงสุดคือนุ่นเลย นุ่นแพงสุดเลย แล้วก็ที่เหลือใช้จากของที่มี ส่วนมากทุกๆปีนะ ผมจะใช้จากของที่มีแล้วก็มาตัดตัดทิ้งเอาอะไรเงี้ยที่แบบเสื้อผ้าไม่ใส่แล้วอะไรเงี้ยครับเอามาแบบ adapt ใช้เอา ก็ไม่ได้ไม่ น่าจะรวมๆของปีนี้ค่านุ่นประมาณ300กว่าบาท ผมว่ารวมๆไม่เกิน400 400 500ประมาณนี้ ไม่ได้ใช้ อ่ะถือว่าใช้แล้วกันใช้ประมาณ 80% เดี๋ยวหาว่าเขาเป็นขี้ขโมยเขาบอกว่าเขาก็ขโมยไปนิดหน่อยแหละเขาอยากเติมเพิ่มเขากลัว drop จากเราไง เพราะเราอกขนาดนั้นเขาน้อยหน้าไม่ได้ไงเออ
มีอะไรฝากถึงแก๊งเซเลอร์มูนอีกไหมคะเพราะว่าเราก็ได้ออกสื่อก่อนเขาละ
ปีหน้าแยกห้องนอนครับ ปีหน้านอนเดี่ยว แล้วก็จะได้ไม่รู้ว่าผมแต่งชุดอะไรจะได้ไม่มายืมกัน เออปีหน้านอนเดี่ยวขอนอนแยกเนาะเพราะว่านอนกับพวกมันสองคนทุกปีเนี่ยผมไม่เคยได้นอนเตียงดีๆเลยสักครั้ง นอนแต่เตียงเสริมทุกครั้งเลย
เราเป็นพี่ชายต้องสละให้น้องหรือเปล่า
บางทีมันไม่ใช่คือ มันคือการคอร์อ่าไม่ใช่มันคือการแบบคอมมิวนิสต์เลยครับมันคือการบังคับขู่เข็นเพราะเวลาแบบผมโดนแต่ outing แล้ว outing เนี่ยผมจะได้นอนเดี่ยวเพราะไม่มี9คนใช่ไหม น้องก็จะนอนคู่แต่น้องมันแบกเตียงเสริมมาห้องผม เพื่อที่จะเอาผมออกจากเตียงตัวเอง ไล่ผมไปอยู่เตียงเสริมแล้วมันก็ขึ้นไปนอนเตียงผมโดยที่ไม่ถามอะไรผมสักคำมันทำแบบนี้ทุกครั้งที่ไป fan meet ฉะนั้นอันนี้ไม่ได้เป็นการแบบพี่ชายอันนี้ผมโดนเอาเปรียบอยู่ ครับ
อันนี้เหมือนการร้องเรียนไปในตัว
ใช่ฝากด้วยแม่แม่ฝากช่วยปกป้องผมด้วย เออแล้ว
วันนี้จะมีแบบคนมาให้กำลังใจไหมคะกับปริญญา
เมื่อเช้าเขาตื่นมาเขาส่งมาบอกว่าอยู่ตึกอะไรอ่ะผมว่าเฮ้ยมาเหรอตอนแรกผมก็เกรงใจไงมันไกลอ่ะ ก็แบบว่าเดี๋ยวปั่นจักรยานไป แล้วก็ใส่รูปชุดใส่ชุดจักรยานของเขาอ่ะ
เขากำลังปั่นมาหรือเปล่าคะ
ปั่นมาพูดไปเรื่อยมันไม่กล้าปั่นไปจริงหรอกน่องปูดพอดีมาที่จะลงโอลิมปิกมั้งถ้ามึงปั่นมาเนี่ยก็คงน่าจะมาแหละครับผมคิดว่าเดี๋ยวถึงน่าจะโทรมาคิดว่าน่าจะมา
อ่ะสุดท้ายฝากผลงานของเราจะมีอะไรบ้างช่วงนี้
ครับผมฝากมูเตเลิฟแล้วกันครับแม่ไม้มวยลำนะครับเพิ่งถ่ายจบลงไปกับสกายพีมนะครับก็คิดว่าน่าจะ on air ช่วงไหนไม่รู้รอดูติดตามนะครับแล้วตอนนี้เรื่องแรก on ไปแล้วก็น่าจะทยอยทยอยเรื่องไปนะครับผมแล้วก็ ผลงานปีหน้าๆก็ฝาก GMMTV 2026 แล้วกันครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายภาพนิ่งกันนะคะ
ได้เลยครับ
อินเสิร์ตอีก